วัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องเสียงรถ Yaris หรือ Ativ ตัว Mid และตัว High ที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ เราจะสามารถใช้เมนู iPod และก็เมนู Apple CarPlay ได้นะครับ เริ่มต้นจากการใช้งานเรามาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน เรากดปุ่มสามเหลี่ยมข้างบนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่า หลังจากนั้นเลื่อนมาตรงที่ระบบ แล้วก็เลื่อนดูเมนู Apple CarPlay นะครับ แล้วเราก็เปิดให้ on นี่คือเปิดระบบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับนำโทรศัพท์ของท่านขึ้นมา ต้องย้ำว่าโทรศัพท์จะเป็นเฉพาะ Apple เท่านั้น หลังจากได้โทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่เมนู Setting ครับ แล้วเลือกไปที่ General หรือทั่วไป เลื่อนขึ้นมาดูคำว่า CarPlay เท่านี้รถของท่านก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราเอาสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เสียบตรงช่อง ยู เอส บี ได้เลย หลังจากเสียบปั๊บนะครับ โทรศัพท์ก็จะเริ่มทำงานนะฮะ ระบบก็จะทำงานนะครับ Apple CarPlay จะขึ้นมาสามารถใช้งานได้แล้วครับตอนนี้ เรามาดูเมนู Apple CarPlay บ้างนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งต้องบอกว่า Toyota เรามีรุ่นที่เหนือกว่านี้ก็คือ Corolla สามารถทำได้แล้ว Apple CarPlay จะมีเมนูนะครับ โทรศัพท์ เราสามารถเลือกกดที่จะโทรศัพท์ได้ทันทีนะครับ เลือกหาคนที่เราต้องการจะโทร ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ลัด คนที่เพิ่งโทรมา เบอร์ใน Contact หรือว่าเราต้องการจะกดโทรศัพท์ สามารถกดจากตรงนี้โทรได้เลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปแตะมือถือของตัวเอง เมนู Music นะครับ ในกรณีที่โทรศัพท์ท่านมีโทรมีเพลงอยู่ในโทรศัพท์แล้วสามารถกด Play ได้ทันที สังเกตนะครับว่าจะไม่ได้ยุ่งกับตัวทางตัวมือถือเลยนะฮะต่อมามีเมนูอะไรอีกครับ Map ก็คือใช้แผนที่ Yaris สามารถใช้แผนที่ได้แล้วนะครับ แต่แผนที่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแผนที่ที่ใช้ค่อนข้างจะยากนิดนึง แนะนำให้โหลด Google Map ทิ้งไว้ Message จะสามารถอ่านข้อความของเราได้นะครับ โดยที่คนที่อ่านก็คือ Siri นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ KBank KBank ก็จะเป็นคนอ่านข้อความ
รอแป๊บหนึ่ง คุณต้องการเขียนว่าอะไร
เราต้องการส่งข้อความหา KBank อย่างนี้ครับ มันก็คือจะให้เราส่งข้อความกลับไปหา KBank ด้วยคำสั่งเสียงของ Siri นั่นเอง ตอนนี้เราไม่ต้องการส่งนะครับ เรา cancel ได้เลย
ข้อความสำหรับเคบางเขียนว่า
โอเค เมนูต่อมานะครับ Play Now Play Now คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของเสียงเพลงของเราแหละ ว่าจะเป็นเพลงอะไร ต่อมาครับ Toyota Toyota คือการกลับเข้าไปเมนูหน้าจอหลักหน้าจอเดิม ก่อนหน้านี้ที่เราใช้กัน โอเค เข้าไปเพิ่มเติมครับ Podcast กับ iAudiobook นี้เราไม่ค่อยได้จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ต่อมามีปฏิทินนะครับ ว่าเรามีอีเวนต์อะไรไหมที่เราบันทึกไว้ Setting คือการตั้งค่าว่าจะให้รถเนี่ยสามารถใช้งานได้ตลอดเวลาหรือเปล่านะครับ Activate with CarPlay ก็คือสามารถใช้ได้ตลอดเลยเมื่อเสียบนะครับ มีอยากให้เป็น Dark Mode หรือเปล่า หรือว่าอยากให้เป็นโหมดแบบ Automatic นะครับ Auto ก็คือกลางวันก็จะขาวกลางคืนก็จะมืดนะครับ สามารถใช้กับแดชบอร์ดของตัว Siri ได้ด้วย แล้วก็โชว์อัลบั้มทั้งหมดก็ทำได้ หลังจากนั้นตัวนี้ครับที่จะสามารถทำให้รถ Yaris เราใช้งานได้สะดวกขึ้นก็คือ Google Map เราสามารถค้นหาพื้นที่ที่เราจะไปด้วยคำสั่งเสียงได้เลยนะครับ อย่างเช่นนี้ต้องการจะไป ต้องการไปสนามบินเชียงรายนะครับ ก็จะมีแผนที่ของสนามบินเชียงรายมา เราเพียงแค่กด แล้วก็จะมีตัวขึ้นมา แล้วก็กด go
Head north.
นะครับ แผนที่ก็จะทำงาน สามารถเราสามารถใช้แผนที่ตรงนี้ได้ แม้แต่ขณะที่เราขับรถไม่จำเป็นต้องเอาเบรกมือขึ้น แผนที่ก็จะทำงานตลอดเวลา มีอะไรอีกครับ สามารถดู WhatsApp ได้ สามารถใช้ Zoom Zoom นี่ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ Conference นะครับ ในช่วงที่วิกฤตโควิดอย่างนี้ ต่อมานะครับ เราสามารถที่จะเปิดเพลงนะครับ แล้วก็ฟังเพลงไปพร้อมกับการใช้แผนที่ได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเพลงมีแผนที่ที่เราสามารถใช้งานได้พร้อมๆกัน อันนี้ก็คือตัวฟังก์ชันของตัว Apple CarPlay เบื้องต้นนะครับ ส่วนที่เราจะฟังเพลงไปด้วย หรือจะปิดหน้าจอทำได้เช่นกันครับ กดปุ่มสามเหลี่ยมด้านบน แล้วก็ปิดการแสดงผล เท่านี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้ว กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง กดปุ่ม Home ครั้งหนึ่ง กด Apple CarPlay แต่อย่าลืมนะครับ เงื่อนไขก็คือต้องเสียบ ยู เอส บี ทุกครั้งเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ นี่คือการใช้งานเบื้องต้นของระบบ Apple CarPlay ของตัว Yaris ครับ